สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะ ดูวิธีการนี้นะคะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอเข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยค่ะ
คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMMTH นะคะ ก็หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าหลักนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ ไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ ก็กดตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ ก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ และสมัครเข้าใช้งานกันได้เลยค่ะ หรือเชื่อมต่อจากอีเมลง่ายๆได้ตรงนี้เลยค่ะ สมัครเข้าใช้งานกันแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับค่ะ และเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ
แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook นะคะ กดไปที่แพลตฟอร์ม Facebook กันก่อนนะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้ วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย ขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ตัวนี้ก็จะมี rate ราคาการรับประกันคุณภาพแตกต่างกันไปค่ะ ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้นะคะ 5428 ค่ะ ตัวนี้ 1,000 แชร์ในราคา 47 บาทนะคะ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการค่ะ ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ตัวโพสต์ตัวนี้นะคะ เลือกบริการที่เป็นเปิดสาธารณะด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขอเลือกโพสต์กันสักครู่หนึ่งค่ะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันตรงนี้นะคะ ยอดแชร์เดิมอยู่ที่ 45 นะคะนำลิงก์มาวางกันตรงนี้แล้วนะคะ มาใส่ปริมาณกันต่อเลย ในปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่กันไปสัก 200 ค่ะ rate ราคาตรงนี้นะคะ ก็ rate ราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะ rate ราคาอยู่ที่ 9 บาทเท่านั้นนะคะ กดสั่งซื้อได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ทางระบบนะคะ ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ย้อนกลับหน้าไปดูแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน แถบนี้นะคะในทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้เลยค่ะ พร้อมกับรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะ สถานะนะคะ และเลขออเดอร์ก็จะอยู่กันตรงนี้นะคะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งค่ะ
ในแถบรับของขวัญตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริการทดลองใช้งานฟรีของทาง TikTok นะคะ ก็มีทั้งเพิ่มไลค์เพิ่มยอดวิว และเพิ่มการติดตามนะคะ ก็สามารถทดลองใช้งานได้ฟรีๆกันตรงนี้เลยค่ะ ส่วนลดสมาชิกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยอดเงินตามนี้นะคะ ก็สามารถส่ง ID นะคะ ให้แอดมินอนุมัติยอดส่วนลดได้ทันทีเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงโทษทีนะคะ ก็จะไปดูซีรีส์จีนนะคะ ในหมวดซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินมาครบ500 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับซีรีส์จีนดูฟรีๆเป็นพันๆเรื่องเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 6 ช่องทางกันเลย ช่องทางแรกเลยค่ะ จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะ ตัวชิวพีตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะอังเปา Wallet นะคะนำลิงก์มาวางเงินเข้าทันทีค่ะ มีคริปโตด้วยนะคะ และมี True Money Wallet และตัวใหม่เลยก็จะเป็น Binance ตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนเราก็จะได้รับโบนัสถึง 5% ด้วยกันค่ะ แถบการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาค่ะ อยากรู้ยอดเงินก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะยอดแชร์โพสต์นะคะ ได้เพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KMMTGH กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยนะคะ ไปเลือกดูรายละเอียด เลือกใช้งานกันได้เลยค่ะ